ดวงชะตาบ้านเมืองของเราจะเป็นอย่างไร นายกหญิงองค์คนนี้นะครับ จะอยู่ได้ยาวนานหรือเปล่านะครับ เราก็จะมาทำนายดวงกันนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ย้ำก่อนนะครับว่า เวลาเราพูดถึงการทำนายดวงชะตาเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ต้อง โปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล ส่วนกลุ่มเฉพาะที่ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ ฉะนั้นบุคคลใดก็ตามที่ไม่เชื่อไม่ได้ศรัทธา ไม่ได้สนใจในเรื่องของศาสนาหรือแม้แต่โหราศาสตร์เนี่ย พอเราจะมาพูดเรื่องของการทำนายดวงของบุคคลแต่ละ คนเนี่ย ทุกคนที่ไม่เชื่อก็จะมองว่าเป็นเรื่องที่เหลวไหลไร้สาระงมงาย ทายไปก็เท่านั้น หมอดูคู่กับหมอเดา ฉะนั้นคนที่ไม่เชื่อก็เปล่าประโยชน์ครับที่จะมาอธิบายให้ฟัง แต่ผมก็จะย้ำอยู่เสมอว่าใครไม่เชื่อก็กรุณาเปิดใจรับก่อน เพราะบางอย่างเนี่ยมันเป็นเรื่องที่คุณต้องหาคำตอบและเหตุผลด้วยตัวเอง คุณถึงจะเข้าใจ มันดีกว่าที่อะไรก็ตามที่เขาบอกเฮ้ยอันนี้อร่อยอันนี้อันนี้ดีแต่คุณบอกว่าไม่เอาไม่ชอบไม่ชอบชอบไม่กินฉันไม่กิน แต่คุณไม่กินแล้วเนี่ยปรากฏว่าคุณจะพลาดสิ่งที่มันเรียกว่าของดีที่สุดในโลกเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดาย ฉะนั้นเราจะบอกคุณว่าเมื่อเราเป็นมนุษย์ที่มีสติปัญญานะครับ มีความเฉลียวฉลาด มีความรอบรู้มีเหตุและผลเนี่ยอย่านะครับ มองเรื่องที่ใกล้ตนเนี่ยเป็นเรื่องที่ผิดบาปไปหมด เปิดใจรับสิ่งดีๆ สิ่งไหนไม่ดีก็เมื่อรู้แล้วก็เบรกซะ ไม่รับรู้ไม่สนใจก็เป็นเรื่องที่เราจะมีโอกาสครับ ไม่เช่นนั้นคุณจะพลาดในเรื่องของสิ่งที่เรียกว่าเป็นความรู้ที่คนอื่นเขายอมรับนับถือกันมายาวนานหลายร้อยหลายพันปี ผมย้ำอยู่เสมอนะครับว่า ถ้าไปดูประวัติของผมเนี่ยผมไม่ได้เชื่อเรื่องโหราศาสตร์มาก่อนนะครับ ผมเองก็จบกฎหมายนะครับทำงานบริษัทดีๆ มีชีวิตอาชีพที่ดีระดับหนึ่ง วันหนึ่งเนี่ยจะมาเชื่อเรื่องพวกนี้ได้ก็ผ่านการพิสูจน์ศึกษาเรียนรู้เป็นระยะเวลากว่า เจ็ด ปีจนกระทั่งคิดค้นศาสตร์แห่งไพ่พรหมญาณได้ และเข้าใจลึกซึ้งว่าโหราศาสตร์เป็นเรื่องที่มีความสำคัญกับชีวิตของมนุษย์ มิฉะนั้นเนี่ยตั้งแต่เกิดจนวาระของท้ายสุดท้ายของชีวิตเนี่ยทำไมคนเราเนี่ยจะต้องผูกพันเกี่ยวกับเรื่องดวงชะตา มีขึ้นมีลง มีเกิดมีดับอยู่ตลอดเวลา เป็นเรื่องต้องคิดนะ ที่สำคัญชีวิตหลายร้อยหลายพันปีที่ผ่านมาสมัยพุทธกาลเนี่ยเอาง่ายๆเลย ก็มีเรื่องของการพยากรณ์ทายทัก ตั้งแต่พุทธเจ้าท่านเกิด จะทำพิธีอะไรสำคัญสำคัญพราหมณ์หลวงต่างๆ ก็มีอิทธิพลในเรื่องของการชักนำชี้นำในเรื่องของการปกบ้านครองเมืองกันมายาวนานหลายร้อยหลายพันปี พระมหากษัตริย์ตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัยนะครับ อยุธยามารัตนโกกรุงธนบุรีรัตนโกสินทร์เนี่ยคุณต้องบอกว่า ท่านจะทำการสิ่งใดเป็นเรื่องสำคัญกับบ้านกับเมืองเนี่ยท่านก็ดูดวงชะตา เป็นเรื่องที่ทุกคนยอมรับกันหมดในสมัยโบราณ ยุคใหม่สมัยใหม่ คนที่ประสบความสำเร็จในโลกนี้เชื่อเรื่องโหราศาสตร์กันหมดนะฮะ มิใช่แต่คนที่เป็นชาวบ้าน ลากหญ้า ข่าบดีเศรษฐีคนมั่งมีนะครับและคนที่ประสบความสำเร็จสูงสุดในโลกเนี่ยส่วนใหญ่มีความเชื่อเรื่องโหราศาสตร์ครับ เอาเมืองไทยง่ายๆแล้วกันนะครับคนที่ดูดวงและประสบความสำเร็จกันมากๆเนี่ยนะครับระดับเศรษฐีเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านเนี่ยเขา ดูดวงชะตาเหมือนกัน ฉะนั้นเราจะบอกคุณว่าบางอย่างเนี่ยถ้าเรื่องความเชื่อเรื่องดวงชะตาการทำนายทายทักเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแค่วิชาโหราศาสตร์นะผมจะเปิดโลกทัศน์อีกเรื่องนะ หลายคนนะคิดว่าการเรียนรู้โหราศาสตร์เนี่ยก็คือการเรียนรู้ศาสตร์ต่างๆแล้วก็พยากรณ์ทายทักตามที่บรรพบุรุษครูบาอาจารย์ที่เขาสั่งสมความรู้ มาในศาสตร์ต่างๆทำให้เราสามารถดูดวงชะตาคนตั้งแต่เกิดจนวาระสุดท้ายของชีวิตได้นั่นคือเรียกว่าโหราศาสตร์โหราศาสตร์นะครับหรือครูที่มีความรู้เรื่องของวิชาที่ว่าด้วยการดูดวงชะตานั่นเอง แต่ในทางพระพุทธศาสนา ในทางพุทธศาสนานะ คุณรู้ไหมครับว่า ในการปฏิบัติธรรมขั้นสูงเนี่ยเมื่อคุณได้ปฏิบัติศีลสมาธิ จะเกิดให้เกิดปัญญา ปัญญาเนี่ยเกิดจากการทำสมาธิขั้นสูงนะครับสมาธิขั้นสูงคือขั้นสูงสุดเนี่ยคือฌานสี่ พูดถึงอารมณ์ของสมาธิก่อนนะ ฌานสี่เนี่ยเมื่อได้คล่องแล้วนะครับใช้ได้งานได้คล่องแล้วเนี่ยจะทำให้จิตสงบและเกิดปัญญาอย่างรู้ที่เรียกว่าญาณ ญาณคือการหยั่งรู้เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต อดีตปัจจุบันได้หมด คราวนี้ญาณหยั่งรู้เนี่ยเกิดจากการที่นะครับบุคคลนั้นฝึกในเรื่องของสมาธิจนคล่องในเรื่องของฌานสี่ครบถ้วนสมบูรณ์แล้วและสามารถนะครับกำหนดจิตให้ สามารถนะครับศึกษาเรียนรู้และเกิดเรียกว่าญาณหยั่งรู้เนี่ยแปดประการซึ่งเป็นเรื่องที่เป็นผลของการปฏิบัติธรรมขั้นสูงนั่นเอง ซึ่งญาณแปดเนี่ยจะอธิบายให้ฟังคร่าวๆตามลำดับ ญาณแปดนั้นนะครับหรือความอยากหรือความหยั่งรู้ในเรื่องที่พิเศษกว่ามนุษย์ปกติอันเกิดจากศีลสมาธิและปัญญาเนี่ย มันนำพามาซึ่งเรื่องของการมองเห็นเหตุการณ์ในอนาคต นะครับซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าอนาคตังสยาน อนาคตังสยานคือญาณที่สามารถหยั่งรู้เหตุการณ์ในอนาคตข้างหน้า เป็นเรื่องของการปฏิบัติในสายของธรรมะนะครับ ดังนั้นใครที่ศึกษาเรื่องธรรมะเนี่ย ญาณสิ่งที่จะเกิดขึ้นเนี่ย ทั้งแปดประการเนี่ยเป็นผลของการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนั่นเอง ซึ่งพระอริยะสมัยโบราณเนี่ยเมื่อท่านได้ญาณแปดข้อนี้แล้วเนี่ย ท่านก็สามารถพยากรณ์ทายทักเหตุการณ์อนาคตไกลๆได้อย่างน่าอัศจรรย์ ยกตัวอย่างปัจจุบันที่เห็นชัดมากที่สุดเนี่ยตอนนี้นะครับก็คือหลวงปู่ศิลาท่านมีอนาคตังสญาณที่กว้างไกลและมองเห็นอนาคตได้ไกลมากกำลังจะบอกคุณว่านอกจากโหราศาสตร์แล้วคนที่มีความเชี่ยวชาญด้านการปฏิบัติธรรมจนได้ญาณแปดข้อเนี่ยเขาก็สามารถมองเห็นเหตุการณ์ในอนาคตได้เช่นเดียวกัน ฉะนั้นใครที่ไม่ได้ศรัทธาเรื่องโหราศาสตร์ กลับมาสนใจเรื่องการปฏิบัตินะก็มีเหตุผลในเรื่องของการที่คนคนหนึ่งจะสามารถล่วงรู้เหตุการณ์ในอนาคตได้อันเกิดจากญาณที่เรียกว่า อนาคตังสญาณซึ่งญาณแปดข้อเนี่ยเดี๋ยววันหลังผมอธิบายให้ฟังนะครับจะได้เข้าใจในเรื่องของความมหัศจรรย์ของการประพฤติปฏิบัติธรรมในสายของนะครับการปฏิบัติทางพุทธศาสนา ยกตัวอย่างเช่นครับหมอดูเนี่ยนะครับจะต้องมีอติตังอติคตังสญาณคือดูอดีตได้ ปัจจุบันญาณนะครับก็คือดูปัจจุบันได้เหตุการณ์ปัจจุบันจะเกิดอะไรขึ้นและที่สำคัญอนาคตังสญาณพูดง่ายๆคือหมอดูที่เก่งในเรื่องโหราศาสตร์แล้วยิ่งถ้าเกิดมีศีลสมาธิปัญญาด้วยเนี่ยจะใช้ญาณสามข้อเนี่ยได้เกิดอย่างน่าอัศจรรย์ ฉะนั้นเป็นเรื่องที่ปกติของบุคคลที่ทั่วไปจะสามารถทำได้ โดยเฉพาะในสายของการปฏิบัติมโนมยิทธิของวัดท่าสุงนะครับโดยมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพระราชพรหมยานเนี่ยหลวงพ่อฤาษีลิงดำเนี่ยท่านก็วางแนวทางการปฏิบัติในเรื่องของมโนยิทธิและการฝึกในเรื่องของญาณแปดไว้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วถ้าใครสนใจเรื่องนี้นะครับก็มีโอกาสไปนะครับประพฤติปฏิบัติได้ที่วัดท่าสุงจังหวัดอุทัยธานีอันนี้พูดนะครับเพราะว่าส่วนตัวเองนะครับผมก็ต้องบอกว่า มีโอกาสและโชคดีที่ได้บวชที่วัดท่าสุงแล้วได้ปฏิบัติในเรื่องของ มโนมยิทธิแล้วก็ในเรื่องของฌานญาณแปดด้วยเช่นเดียวกัน ก็เป็นเรื่องที่อยากจะฝากไว้ คราวนี้มาถึงหัวเรื่องที่เราจั่วกันมาตั้งแต่ตอนต้นครับ ทำไมผมถึงพูดถึงเรื่องโหราศาสตร์แล้วก็เรื่องญาณแปดหรืออนาคตังสญาณ เพราะบางครั้งนะเวลาผมทำนายดวงชะตาของบุคคลเนี่ยผมก็ใช้ในเรื่องขององค์ความรู้ที่เกี่ยวข้องกับโหราศาสตร์โดยเฉพาะศาสตร์แห่งไพ่พรหมญาณครับ ในการทายดวงชะตาชีวิตของบุคคลทั่วไป หลายคนอาจจะคิดว่าโอ๊ยแค่จับไพ่มันจะแม่นได้ยังไงแต่เชื่อว่าคนทั่วไปในประเทศนี้ยังไม่รู้ว่าไพ่พรหมญาณเนี่ยสามารถอ่านจากการใช้ไพ่พรหมญาณประกอบกับการดูดวงที่เรียกว่ากราฟชีวิตหรือเป็นโหราศาสตร์ไทยดั้งเดิมที่มียาวนานมาหลายร้อยหลายพันปี ฉะนั้น ก็จะบอกคุณว่าเวลาผมดูดวงชะตาบ้านเมืองเนี่ยผมก็ใช้วิชาโหราศาสตร์และใช้ในเรื่องของกำลังของญาณแปดด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นผมเคยไปออกรายการต้องขอบคุณนะครับคลิปรายการของอีจันพลังมูครับเมื่อเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งตอนนั้นน่ะผมทายในเรื่องของดวงการเมืองไทยไว้ว่าใครจะเป็นนายกคนที่สามสิบหรือสามสิบเอ็ดของเมืองไทย ซึ่งตอนนั้นนะผมไม่ได้พูดถึงเรื่องของนายกคนที่สามสิบนะผมพูดถึงภาพรวมของดวงนายกที่จะเกิดขึ้นในปี ในอนาคตข้างหน้า ผมก็เป็นหมอดูท่านเดียวอีกแล้วนะครับที่ทายสวนกับบุคคลท่านอื่นนะเพราะผมเชื่อว่าตอนนั้นเนี่ยเมื่อดูจากดวงชะตาราศีของบ้านของเมืองแล้วเนี่ย ดวงของผู้หญิงเนี่ยจะมาแรงและ จะมีโอกาสนั่งแท่นเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย นั่นคือคำทำนายเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะ ซึ่งบางครั้งคำทำนายในเรื่องของ สิ่งเหล่านี้บางทีมันเป็นเรื่องของผู้ที่มาก่อนการ ผมเนี่ยอาจจะมาก่อนการนะเพราะทายไว้ตั้งแต่เดือนพฤษภาปีสองพันหกสิบหกเนี่ยทายไปไกลมากเลยครับแต่สุดท้ายแล้วก็มีนายกหญิงเกิดขึ้นจริงในประเทศนี้ครับ นั่นคือสิ่งที่ผมทายไว้จากคลิปของ อีจันพลังมุง นะครับ ย้ำอีกทีนะฮะว่าบางครั้งการทำนายดวงชะตาด้วยศาสตร์แห่งไพ่พรหมญาณที่มีเรื่องเกี่ยวกับการปฏิบัติในเรื่องของอนาคตังสญาณร่วมไปด้วยเนี่ยบางทีน่ะอนาคตที่มองเห็นน่ะเรามองเห็นในสิ่งที่มันไกล บางทีอาจจะข้ามไปในจังหวะที่ไม่ได้มองในเรื่องของสิ่งที่เป็นเบี้ยใบ้รายทางครับเพราะท้ายที่สุดแล้วคุณต้องยอมรับนะ ถึงแม้ว่าตั้งแต่ปีสองพันหกสิบหก หกสิบเจ็ดเนี่ยนายกคนที่สามสิบเนี่ยคือคุณเศรษฐาก็จริงซึ่งเป็นผู้ชายก็จริง แต่อิทธิพลของการทำนายที่ผมทายไว้ตั้งแต่ปีสองพันหกสิบหกเนี่ยผมพูดอยู่เสมอว่า คนที่เป็นนายกตัวจริงอ่ะต้องเป็นผู้หญิงครับเพราะดวงเมืองมันเป็นแบบนี้ ดวงจังหวะของประเทศมันเป็นแบบนี้แต่ก็จะมีผู้มากบารมีเนี่ยเป็นคนคอยกำกับ ฉะนั้นย้อนกลับไปหนึ่งปีเต็มๆเนี่ยถามว่า บทบาทของนายกรัฐมนตรีไม่ว่าจะเป็นคุณเศรษฐาหรือแม้แต่ปัจจุบันถึงแม้จะเป็นคุณอุ๊งอิ๊งแล้วเนี่ย นะครับคุณแพทองธารแล้วเนี่ยถามว่า เขามี อิทธิพลอะไรสูงสุดในการที่จะตัดสินใจทุกอย่างได้ด้วยตัวเองจริงหรือเปล่า เพราะผมพูดถึงผู้มากผู้ผู้มีบารมีเนี่ยที่ครอบคลุมทั้งสองคนเนี่ยคุณก็รู้อยู่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในวงการเมืองของไทยในปัจจุบัน ฉะนั้นย้ำนะครับใครที่เป็นคอกลางเมืองผมเนี่ยคุณไปดูอีกทีนะผมทายเนี่ยเรียกว่าเป็นเรื่องของเป็นผู้มาก่อนการจริงๆอ่ะผมมองเรื่องอนาคตังสยานอนาคตไกลๆว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยจุดจบของ นะครับ นายกรัฐมนตรีของประเทศนี้นะ มันก็จะต้องเป็นผู้หญิงที่มีอำนาจวาสนาบารมีและเพราะพึ่งพาบารมีของบุคคลที่มีอำนาจสูงกว่านั่นเองไปดูคำทำนายผมได้ครับเดี๋ยวจะย้ำอีกทีตอนกลางนะครับฉะนั้น มาถึงจุดนี้นะครับ ก็จะบอกคุณว่า เวลาที่เราทำนายดวงบ้านดวงเมืองเนี่ย บางทีไม่ได้สักแต่ว่าทำนายไปเพื่อเอาใจใครหรือเป็นฝักฝ่ายใดฝักฝ่ายหนึ่งไม่ใช่นะครับ ผมทายเพื่อให้เกิดความเข้าใจ ตระหนักรู้และดูเหตุการณ์ในอนาคตว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นและให้ระวังตัวเท่านั้นเองเป็นเรื่องที่สำคัญเพราะการเมืองคือเรื่องปากท้องของพี่น้องประชาชนทุกคนจริงๆคุณคิดว่าถ้าเกิดวันหนึ่งมีรัฐบาลที่ไม่ สุจริตคอร์รัปชันนะครับแล้วก็ไม่ได้สนใจเหตุเหตุการณ์บ้านเมืองประชาชนที่เดือดร้อนเนี่ย พวกเราเนี่ยจะอยู่กันยังไง ยกตัวอย่างง่ายๆนะถ้าบังเอิญประเทศนี้กลายเป็นประเทศที่เป็น เผด็จการคอมมิวนิสต์อย่างเงี้ยโหชีวิตเราคงย่ำแย่นะ นึกออกไหมฮะ